ทุกคนนี่โลตัสก็จะเจอ พี เค Resort เดี๋ยวเรามาดูห้องไหมห้องเราก็ได้ถ่ายไปบ้างแล้วเดี๋ยวมาดูห้องอื่นบ้างปะ เราไปแอบดูห้องอื่นกันไหมว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนนี่ฮะแต่ละห้องเรียงรายสวยงาม นะฮะ ก็เหมือนกันกับโอ้นี่เตียงคู่ฮะทุกคน นี่จะเป็นแนวเตียงคู่เตียงเสริมรถอลังการเวอร์วังมากทุกคนนี่ฮะ นี่ฮะทุกคน มีนู่นมีนี่มีนั่นนะฮะมีแอลกอฮอล์กาแฟให้ทานเหมือนกันฮะทุกคน นี่เป็นเตียงคู่ทุกคนเลิศมากแอร์เย็นฉ่ำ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 ต้นมงต้นไม้ฉากเขียวนะฮะทีวงทีวีที่ใบเป่าผมน้ำเนื้อมีครบหมดเลยทุกคน นี่ฮะ นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดู เราไปดูกันนะฮะว่าห้องบรรยากาศประดงประดับแต่ละห้องบางส่วนนะฮะทุกคนเนี่ยโรงแรมเลิศมากทุกคนน่ารักมากดูสิมีความเป็นส่วนตัว นะฮะมีความเป็นส่วนตัวสูงมากแล้วก็ไปออกไปก็จะเจอห้างโลตัส ใครไม่สบายหรือแวะไปเยี่ยมเยียนคนไข้ก็จะมีโรงพยาบาลเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปอ่ะอิ่มอุ่นนะฮะอมเอ่ออบอุ่นเฮาส์คาเฟ่อะไรประมาณเนี้ยนะครับทุกคนแล้วก็มีร้านอาหารเช้าสบายจิตนะเราไปมาแล้วเลิศมากอร่อยมากก็ไม่ไกลจาก พี เค House ก็เดินไปใครขับรถก็ขับเลี้ยวซ้ายออกไปแล้วก็นี่ฮะตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยทุกคนนะฮะ เลิศมากเลยบรรยากาศชอบมากฉันชอบแบบนี้ฮะคือคือไม่ต้องดูแลมากเพราะว่าดูแลมากก็กลายเป็นไม่ส่วนตัวใช่ป่ะโรงแรมที่ดีคือต้องให้มีความเป็นส่วนตัวสูงปล่อยปล่อยพนักงานปล่อยปล่อยลูกค้าปล่อยปล่อยคนที่มาพักให้นู่นนี่นั่นสบายสบายนะฮะมีความเป็นส่วนตัวสูงนี่สำคัญ privacy ไงทุกคนนี่ฮะ มาดูกันนี่ฮะบรรยากาศดีมากสวยมากนี่เป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะ นี่ฮะทุกคนแล้วเราไม่เปิดไฟเลยเหรอต้องเปิดไฟอันนี้เตียงเหมือนกับที่เราพัก ต้องเสียบก่อนทุกคน ไฟถึงจะมาต้องเสียบ แบบนี้เลยเห็นไหมติดปั๊บเลยทุกคน เลิศมากมาตรฐานมาก ทีวีจอแบนห้องน้ำสวยสดนะฮะนอนเตียงนุ่มสบายนี่ฮะ เลิศมาก นะฮะเดี๋ยวไปดูข้างนอกด้วยด้านหลัง นะฮะ ด้านหลังทุกคน อ่ะ อ่ะ ไป ไปดูข้างหลังกัน แต่เวลาเช็คอินต้องเช็คด้านหนูนไงทุกคนจากนี่กาญจนบุรีเมืองแร่งแหล่งแร่น้ำตก เมืองอัญมณี นะฮะเมืองแห่งอัญมณีเป็นเอ่อ เมืองแคว้นโบราณด่านด่านสามองค์ สะพานข้ามแม่น้ำแควนี่คือแบบทั่วโลกรู้จักค่ะ ต้องมาพักในเมืองแบบนี้นี่ฮะทุกคน นี้เลยทุกคนสวยงามมากเป็นรีสอร์ทที่เลิศมากที่เป็นรีสอร์ทที่ดีที่สุดก็ว่าได้เลยนะในเมืองกาญจน์เพราะอยู่ในเมืองไงถ้าเป็นนอกเมืองมันก็มีความหลากหลายความเป็นธรรมชาติก็จะแตกต่างออกไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดอยากได้ธรรมชาติแบบทั้งในเมืองด้วยแล้วก็มีความเป็นเนี่ยฮะธรรมชาติในกลางเมืองด้วยครบฮะที่นี่ก็คือ พี เค พี เค ย่อว่าพี่กบนี่มีดอกนี้ด้วยทุกคน อ้ายดอกไม้สวยมากทุกคนดูสิ เป็นอาหารตาและจิตใจทุกคน นะฮะ อยากใครจะติดต่อห้องพักตามนี้เลยอะทุกคน ติดต่อห้องพัก ใครจะ เช็คอินกี่โมงก็จะมีเวลาบอกอย่างนี้เลยทุกคนจ้า มีทั้งห้อง Standard Superior นะฮะนี่ฮะ ต่อกันเองมากๆอ่ะนี่คือพระพรหมเราก็ไหว้นะฮะไม่ต้องไปไหนไกลไหว้พระพรหมที่นี่ได้เลยทุกคนจ้า นี่ฮะ บรรยากาศสบายสวยงามกว้างใหญ่ไพศาล เป็นห้องห้องห้องแบบนี้ก็มีนะจ๊ะ นี่ฮะ โอ้ยมาถึงข้างในเลยฮะทุกคน เนี่ยบรรยากาศทุกคน นี่ฮะ เลิศมาก สวยงามนึกว่ามีแต่ด้านนอกละสิใช่ไหมด้านในก็มีความเป็นส่วนตัวเป็นห้อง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 กว้างขวางเนี่ยฮะรีสอร์ทที่อาจจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าไม่ปานแล้วนะทุกคนเพราะว่า เยอะมากดูสิทุกคน นี่ฮะเป็นเรือนรับรองข้างในก็สวยงามอลังการ นี่ฮะทุกคน อืม นี่ฮะมี swimming pool สระว่ายน้ำด้านในด้วยนะเปิดตอนเช้า นะฮะ นี่ฮะห้ามสวมชุดว่ายน้ำลงสระด้วยนะนี่ นี่ห้องวัจนะห้องอะไรปฏิบัติธรรมเหรอฮะหรือว่าอะไร นี่ฮะทุกคนต้องมานะโอ้ยดูสิสวยงามมากเลยทุกคน นี่ฮะข้างหลังเป็นภูเขาด้วยเห็นไหมท้องมังกร แล้วก็โลตัสฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนจ๋า สวยงามจริงๆ พี เค Resort ดูสิแอบสวยไหมล่ะ แอบสวย แอบสวยงดงาม ดูสิจ้ะทุกคนจ้ะอุ้ยเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราถ้าเกิดไม่ได้มาไม่เห็นเพชรในตมนะเนี่ย อ๋อ ใหญ่โตมโหฬาร สวยงามอลังการทุกคน ฮะ นี่ฮะเราก็เดินออกมาอย่างนี้เลยแล้วก็ห้องพักเราอยู่ด้านนอกก็มีความเป็นส่วนตัวด้านในก็ยิ่งส่วนตัวนี่ดอกจำปงจำปีทุกคนดูสิออกดอกสวยมาก นะฮะ เลิศมากค่ะ นี่ฮะสวยงามมาก ไหนล่ะคุณพี่ คุณพี่อยากสัมภาษณ์เจ้าของแล้วนะ อยากสัมภาษณ์พี่กบ พี เค Resort พี่กบอยู่ไหน นี่ฮะ ทางนี้เลยสวยงาม ดูซิใหญ่โตไหมล่ะอวดให้ชาวโลกรู้ว่าเรามีดีนี่ฮะด้านนอกก็จะเป็นที่เราพักนะฮะ ครบถ้วนอุ้ยสวยงามมากๆเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ยรีสอร์ทอลังการมากใหญ่ลึกเป็นเพชรในตมไปถึงตรงนู้นถ้าเกิดไม่ไปเห็นกับตาแล้วแบบเราก็นึกว่าสวยแต่ตรงนี้ด้านในยิ่งอลังการค่ะนี่เราโชคดีมากที่เจอแบบไม่ได้นัดหมายกับพี่กบพีเคตกลงพีเคย่อว่าพี่กบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่อีกมีการนึกแล้วเชียว
ใช่ค่ะ
เดาไม่ผิดเลยและมีความเป็นกันเองสูงมากความเป็นส่วนตัวความสงบ
เดี๋ยวจะพาลงไปชมข้างล่าง
และที่สำคัญอยู่ในเมืองนะเราบอกไปแล้วว่าเป็นรีสอร์ทที่ดีที่สุดเพราะเราอยู่ในเมืองไง รีสอร์ทแบบนี้หายากนะข้างหลังนี่สวยมากพี่ผมเพิ่งไปเห็นนะ โอ้ยงั้นเดี๋ยวสัมภาษณ์เลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้คลิปนี้เป็น
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อี พี นี้ก่อนเดี๋ยวจะต่อ อี พี หน้าสัมภาษณ์พี่นะฮะให้พี่เปิดใจเลยว่าความภูมิใจของรีสอร์ทมันยังไงนะพวกนั้นเดี๋ยวเราต่อเดี๋ยวติดต่อกันคลิปหน้าทุกคน อี พี นี้เอาไว้ก่อนทุกคนนะไว้โพสต์ทยอยลงนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะจะได้สัมภาษณ์พี่กบ เจ้าของรีสอร์ทสวยหรูอลังการจริงใจมากดูสิทุกคนมีความสุขมากนี่ฮะเราเห็นสวยงามอยู่แค่นี้ปรากฏไปข้างหลังนะเมื่อกี้ทุกคนได้เห็นไปแล้วแหม แอบซ่อนเพชรในตม
แต่ยังไม่ได้ดู แต่ยังไม่ได้ดูห้อง
อยากจะโชว์ห้องอะไรอีกมาเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วสวยมาก
มีเยอะเลย อ่ะ ตามแต่ละห้องแต่ละห้อง อันนี้ปิดยัง ปิด ปิดยัง
อย่างสิคุณพี่
ปิดก่อน ปิดก่อน ปิดก่อน